สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมครูศาสนาไกรสอนวุฒิวงศ์ครับศิษยาภิบาลประจำคริสตจักรคุณอนุคุณครับภาคที่ 5 Nan อำเภอเมืองจังหวัด Nan นะครับรับใช้พระเจ้าในการเป็นศิษยาภิบาลนะครับเข้าปีที่ 12 ครับ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2001 นะครับจนถึงปัจจุบันก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้พระคำของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ยุทธวิธีการประกาศกับคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับการพูดคุยการสื่อสารแล้วก็การ ประกาศข่าวของประเสริฐนั้นนะครับก็มีหลายยุทธวิธีด้วยกันนะครับ ข้าพเจ้าก็เลือกจากพระธรรมตอนหนึ่งนะครับซึ่งเราจะเห็นแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือยอห์นบทที่4นะครับข้อที่3ถึงข้อที่28ก็เป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์ได้สนทนากับผู้หญิง ชาวสมาเรียที่บ่อน้ำนะครับหลายคนคงทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ เนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยช่วยเราเห็นว่าพระเยซูนะครับทำพระราชกิจของพระองค์ หลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับเราเห็นว่าพระองค์ได้ทรงทำการประกาศเทศนาสั่งสอนในท่ามกลางกลุ่มคนเป็นจำนวนมากนะครับในธรรมศาลาหรือพระองค์ทรงเทศนาสั่งสอนนะครับคนเป็นเรือนหมื่นทีเดียวนะครับที่บนภูเขา เป็นการเทศนาบนภูเขาก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ตื่นเต้นแต่ในทางเดียวกันเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าพระองค์เองก็ทรงทำการประกาศอย่างเจาะจงนะครับแบบเจตนานะครับหรือแบบตัวต่อตัวนะครับกับหลายบุคคลด้วยกันนะครับอย่างเช่นนิโคเดมัสนะครับที่สนทนากับพระองค์ในเวลาค่ำคืนนะครับหรือแม้กระทั่งผู้หญิงชาวสมาเรียคนนี้ที่บ่อน้ำของยาโคบครับเพราะฉะนั้นยุทธวิธีการประกาศกับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าแบบตัวต่อตัวแบบเจตนาเนี่ยจึงน่าศึกษานะครับและก็เหมาะสมสำหรับคริสเตียนที่อยู่ท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เสียงดังนะครับแต่ว่า ลุ่มลึกลงไปในหัวใจของคนคนนั้นเราเรียกอีกหนึ่งว่านะครับการประกาศโดยการเป็นพยานชีวิตชีวิตต่อชีวิตนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญและใช้ เวลานะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะเห็นถึงวิธีการสอนของพระเยซูคริสต์ เกี่ยวกับการประกาศในลักษณะนี้นะครับแบบตัวต่อตัวอย่างไรบ้างนะครับลักษณะที่1นะครับที่เราเห็นก็คือว่า1นะครับต้องเข้าใจว่าพระประสงค์ของพระบิดานะครับไม่ประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศแต่ประสงค์ให้กลับใจใหม่ เราต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนว่านะครับ น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ต้องการให้ใครก็ตามนะครับพินาศและด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงเห็นความเป็นใหม่ของข้อนี้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ย ไม่ทิ้งโอกาสในการที่จะเจอผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นชาวต่างชาติชาวสมาเรีย เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นชาวสมาเรียเนี่ยก็สมควรที่เขาจะได้รับความรอดเพราะเขาก็เป็นบุตรที่รักยิ่งของพระเจ้า พระองค์มีโอกาสที่จะไม่เดิน ผ่านเขตแดนของคนสมาเรียตามที่คนยิวปฏิบัติแล้วก็มองคนสมาเรียว่าเป็นชนชาติที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ โดยความเป็นไปของคนยิวก็คือเดินอ้อม แต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้บันทึกว่าพระเยซูคริสต์ได้เจตนาที่จะเดินตรงผ่านไปยังสมาเรียนะครับเพราะพระองค์ทรงตั้งพระทัยนะครับที่จะกล่าวเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ากับผู้หญิงคนนี้เพราะพระองค์มี ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือว่าไม่ต้องการให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามนะครับเราเห็นเรื่องนี้ชัดใน2เปโตรบทที่3ข้อที่9นะครับที่พระองค์ทรงไม่เร่งเร้าในการพิพากษาของพระองค์เพราะว่าพระองค์ต้องการให้ทุกคนกลับใจใหม่ไม่ต้องการให้ใครคนหนึ่งคนใดพินาศเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสพบกับใครเราเจอใครเราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะครับแต่เป็นความเจตนาของพระบิดาที่จะบอกให้เราว่าคนคนนี้ผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เรามีส่วนในการบอกเล่าเรื่องข่าวประเสริฐให้กับเขานะครับไม่จำเป็นต้องเลือกบุคคลนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุยง่ายหรือคุยยากนะครับเพราะนั้นนี่จึงเป็นพื้นฐานทางความคิดของคนที่จะประกาศต้องมองเห็นคนเหล่านั้นตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับลักษณะที่2ที่เราเห็นก็คือว่าต้องรู้จัก และให้ความสำคัญในข้อมูลนะครับเชิงลึกของบุคคลที่เราจะทำการประกาศด้วยนะครับการให้ความสำคัญกับ ข้อมูลนะครับ แบบเชิงลึกเนี่ยจะทำให้เราเองนะครับ ได้สัมผัสกับตัวเขามากขึ้นนะครับเราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยพระเยซูคริสต์ทรงรู้จักและให้ความสำคัญกับรายละเอียดของหญิงชาวสมาเรียคนนี้เรื่องใดบ้างนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยที่เห็นก็คือว่าเวลาที่เหมาะสมที่จะพบผู้หญิงชาวสมาเรียนะครับ พระเยซูคริสต์รู้ว่าเวลาไหนนะที่จะพบกับผู้หญิงคนนี้โดยที่เธอนะครับเปิดใจนะครับนั่นมันเป็นเวลาเที่ยงวันอากาศร้อนมากและผู้คนจะไม่มาตักน้ำผู้คนจะไม่ดื่มน้ำในเวลาเที่ยงวันแต่ผู้หญิงคนนี้นะครับเลือกที่จะมาตักน้ำ ในเวลาเที่ยงเพราะเธอนะครับไม่ต้องการที่จะพบใครเพราะว่าสังคมในเวลานั้นเนี่ยประณามเธอแล้วก็บอกตราหน้าของเธอว่าเป็นคนบาปเป็นหญิงที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเธอก็มีความขมขื่นในชีวิตแล้วก็หลบซ่อนจากผู้คนแต่พระเยซูรู้ว่าถ้าจะเจอผู้หญิงคนนี้ต้องในเวลาเที่ยงเพราะว่าเธอมาตักน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเราเองพบกับผู้ที่เราจะประกาศในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่เขาสะดวกนะครับในเวลาที่เขามีไม่ต้องเร่งร้อนอะไรมากเนี่ยก็จะทำให้เขาเองรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ฟังเราได้ง่ายขึ้นนะครับใจของเราของเขาก็จะเปิดมากขึ้นนะครับมันสำคัญมากนะครับเมื่อเราเจตนาจะประกาศแบบตัวต่อตัวนะครับที่จะต้องรู้ว่าคนนั้นสะดวกในเวลาไหนและก็ควรจะพบเขาและเขามีบาดแผลอะไรในชีวิตนะครับเขามีสิ่งใดที่เราเองจะต้องระมัดระวังไม่ไปขยายแผลของเขาแต่จะไปสู่การรักษาและก็ทำให้เขาดีขึ้นนะนี่เป็นการศึกษาข้อมูลนะครับลักษณะที่2ที่เราเห็นต่อไปว่าพระเยซูทรงรู้จุดที่เป็นปมด้อยของผู้หญิงคนนี้นะครับปมด้อยของผู้หญิงคนนี้ก็คือเธอมีสามีมาแล้ว5คนและคนที่มีอยู่นี่ก็ไม่ใช่สามีของเธอในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นรากขมขื่นในชีวิตของผู้หญิงคนนี้ปมด้อยและความเจ็บปวดของเธอนะครับมันยากที่จะแทรกพระกิตติคุณของพระเจ้าลงไปได้มันเหมือนกับคนหลายๆคนที่กำลังปกปิด ความเจ็บช้ำของตนเองนะครับเพราะอาจจะถูกประณามอาจจะถูกต่อว่าแล้วเขาก็ไม่มีที่ยืนในสังคม แต่พระเยซูรู้ปมด้อยของเขาตรงนี้และพระองค์ศึกษาแล้วมันเป็นเหมือนกับเข็มทิศที่จะบอกเรื่องราว เป็นเหมือนกับฟิล์มเอ็กซเรย์ที่จะบอกได้ว่าพระองค์จะวินิจฉัยเขาอย่างไรนะครับแล้วก็รักษาบาดแผลในชีวิตของเขาอย่างไรดังนั้นการรู้ข้อมูลของคนคนนั้นนะครับจะช่วยให้การประกาศแบบตัวต่อตัวอย่างมีเจตนามีประสิทธิภาพนะครับแต่เราต้องให้เกียรติเขานะครับมันเป็นความลับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลส่วนตัวเขาถูกเปิดเผยก่อนเวลาเหมาะสมเขาจะปิดใจนะครับแล้วก็การพูดเรื่องพระกิตติคุณต่อพระเจ้าต่อไปนั้นก็จะไม่กล้าต่อไปนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับข้อมูลอย่างที่3ที่เราต้องรู้จักก็คือว่าเราต้องรู้จักและเข้าใจใช้สื่อที่เหมาะสมในการสนทนาครับ จากยอห์นบทที่4ข้อที่7ถึง15เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจมากนะครับพระเยซูเริ่มต้นการสนทนาโดยการใช้เรื่องน้ำนะครับเป็นสื่อ ในการเปิดการพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้น้ำเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ต้องอธิบายความนะครับมันใกล้ตัวและมันคือภาพที่ทุกคนเห็นและในที่สุดเราก็พบว่าจากน้ำธรรมดาเนี่ยมันกลายเป็นน้ำพุแห่งชีวิตในตอนท้ายของพระคัมภีร์ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกาศมีใจร้อนนะครับแล้วก็ต้องการพูดในสิ่งที่อยากจะพูดโดยไม่ได้สนใจในเรื่อง ที่จะสื่อนะครับก็อาจจะพลาดนะครับไม่ได้รับการตอบสนองนะแต่ถ้านำไปสู่ความล้มเหลวด้วยเพราะคนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าเขาจะไม่เข้าใจคำศัพท์คำพูดของคริสเตียนนะครับพวกเขาไม่รู้ไม่เห็นภาพแต่ถ้าเราใช้เรื่องที่ใกล้ตัวนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษา เรื่องของชีวิตครอบครัวนะครับ เป็นตัวนำนะครับบางครั้งเขาก็จะง่ายต่อการเปิดการสนทนากับเราเพราะฉะนั้นการใช้สื่อตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแล้วก็จะควบคุมการสนทนา นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีศิลปะในการพูดคุยกับเขานะครับ เราเห็นต่อไปว่าพระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อพระองค์ทรงใช้สื่อในการสนทนากับผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ย พระองค์ทรงชี้ให้เขาเห็นว่าเขามีความจำเป็นอย่างไรที่จะต้อง ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เมื่อผู้หญิงคนนี้นะครับ ได้รับพระกิตติคุณจากพระเยซูคริสต์เรื่องน้ำและพระองค์ก็เผยต่อไปว่าน้ำที่เธอรู้จักนั้นนะเธอจะไม่กระหายอีกเลย ผู้หญิงคนนี้ก็มีความสนใจเพราะว่าเธอมีความเหนื่อยล้ามากในชีวิตและก็สนใจฟังพระเยซูคริสต์นะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าประเด็น แล้วพระองค์ก็บอกว่าไปเรียกสามีของเธอมาเถอะ เธอก็ตอบพระเยซูว่า เธอไม่มีสามีนะครับนี่เป็นการเปิดเผยความจริงโดยที่เธอไม่โกรธองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและการสนทนาก็ดำเนินต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเยซูคริสต์ยกเรื่องของการที่เธอไม่มีสามีเนี่ยหรือเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีมาเปิดการสนทนาก่อนแน่นอนครับผู้หญิงคนนี้จะหนีจากพระเยซูไป แล้วเธอก็จะกลับไปด้วยบาดแผล ถึงแม้ว่าพระองค์ต้องการให้เขารับเชื่อแต่การที่พระองค์ทรงใช้เรื่องปมด้อยของเขาขึ้นมาก่อนก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเธอเพราะฉะนั้นหลายครั้งในการประกาศเราเองก็ใช้วิธีการที่ เรารู้ว่าเราต้องการสื่อเรื่องอะไรแต่ว่าก็มีการสื่อสารบางเรื่องที่จะช่วยนะครับนำไปสู่ประเด็นของพระกิตติคุณได้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่า เธอก็ยอมรับพระเยซูคริสต์นะครับเธอรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นคนของพระเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่มีทั้งความเมตตาแล้วก็มีทั้งความสนใจในชีวิตของเขาและเขารู้ว่าเรื่องนี้เปิดเผยโดยพระเจ้านะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราคนที่เราสนทนาด้วยเนี่ยเขาสัมผัสเขารู้ได้ว่าเราที่กำลังประกาศกับเขาเราเป็นคนของพระเจ้าเนื้อความที่เราพูดกับเขาเป็นคำแห่งชีวิต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชีวิตของเราเป็นแบบนั้นนะครับสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย จากเดิมที่เรียกพระเยซูว่าชายชาวยิวท้ายที่สุดเธอเรียกพระเยซูว่า พระเมสสิยา ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วรู้แล้วว่าท่านเป็นพระเมสสิยา นี่คือการนั่งสนทนาและจากคนที่ต่อต้านซึ่งกันและกันกลายเป็นคนที่เปิดใจและยอมรับในที่สุดนะครับและสุดท้ายไม่เพียงแค่นั้นนะชีวิตของเธอก็ยังไปบอกกับคนอื่นๆซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยเธอไม่เคยได้บอกใครเลยแต่วันนั้นเธอบอกให้คนอื่นมาหาพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นการประกาศแบบตัวต่อตัวแบบเจตนาชีวิตต่อชีวิตเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เราทำได้โดยการทรงนำของพระเจ้าด้วย วิธีการสื่อสารที่ดีที่เหมาะสมก็จะทำให้งานของพระองค์นั้นสำเร็จนะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ